ไทชิ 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 ไทชิรักมาม่าปะ โอ้รักมามามากเลยใช่ปะเออ เออ โคตรรักเลย โอ้โห โคตรรักเลย ลูก มาม่าไม่ใช่กลองนะ อันนี้รักมาม่าใช่ไหม อันนี้คือรักใช่ปะ โอ้ยรักสุดๆประชด ไทชิ ปีนขึ้นโซฟาอีกแล้วมานั่งเฝ้า ปีนเก่ง ปีนเก่งเหรอ เฮ้ย ปีนเก่งเหรอ ปีนเก่งเหรอ จิกหัวเอาผมยุ่งมาแล้ว เออ ไทชิรักมามาไหม รักมามาไหม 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 <laughs> ไปไหน ไปไหนลูก อ่ะเล่นแท็บเล็ต อ่ะเปิดยังไง เอออ่ะมีอะไรดู ดูเลดี้กาก้าเหรอ <laughs> อ่ะลื้อ เอ๊เปิดยังไงนะเอ๊วันนี้เปิดไม่เป็น เอ๊เปิดยังไงนะ ปุ่มไหนกดปุ่มไหน กดปุ่มไหนอะกดปุ่มไหน ไหนกดยังไงกดปุ่มไหน เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มีไฟขึ้นนะ กดปุ่มไหนวะหาปุ่มไม่เจอ ยังพยายามอยู่ เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มีไฟวะงง เอ๊ะปุ่มไหนกดปุ่มไหนหาจิ้มให้ถูกปุ่ม สไลด์เข้าไปหน้าจอยังไม่เปิดจะสไลด์ทำไม จะเปิดให้ได้ เปิดไม่ได้กัดมันเลย ไหนปุ่มไหนลูก เอ๊ะปุ่มไหนนะ ปุ่มไหนนะอาจ้าจ้าเอ๊ะมันปุ่มไหนนะ เปิดยังไงนะ <laughs> นี่ นี่กดปุ่มนี้ นี่กดปุ่มนี้ กดสิ ไม่ถูก ปุ่มนี้ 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 นี่ปุ่มนี้ นี่ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ เออ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ เออ อาจารย์โชว์ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ อาจิ้มปุ่มนี้ ปุ่มนี้ อาจิ้มให้โดนปุ่มสิ อาจิ้มให้โดนปุ่มดิเนี่ย เอากด เอากด กดให้โดนปุ่มอ่ะ อ๋อ ว่าแล้วทำไมไม่ติด แบตหมด <laughs> แบตมันหมด กดเท่าไหร่ก็ไม่ติดโถ ถึงว่า ไป่ะ เดี๋ยวมาม่าไปชาร์จแบตให้ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายพี่ๆก่อนแล้วลูก เอ้ยเอ้ยเอ้ย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ เออ กดปิดดิ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ไอ้เจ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  สไลด์ไปเถอะลูก สไลด์ไปเท่าไหร่ก็ไม่ติดลูก แบตหมด <laughs> บ๊ายบายค่ะ